มอลโดวามีการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวานนี้นะแล้วก็พรรคที่ลงสนามแข่งขันกันเนี่ยมันมี2ฝั่งก็คือพรรคโปร EU กับพรรคโปรรัสเซียเมื่อวานเขาก็ลุ้นกันมากเลยว่าตกลงเลือกตั้งมอลโดวาเนี่ยผลมันจะออกมายังไงเพราะว่า ถ้าเกิดผลการเลือกตั้งของมอลโดวาออกมาเป็นว่าพรรคโปรรัสเซียชนะเนี่ยมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าอิทธิพลของรัสเซียเนี่ยมันล้อมยูเครนอีกด้านหนึ่งนะแต่ผลออกมาปรากฏว่าพรรค PAS นะซึ่งเป็นพรรคโปรยุโรปเนี่ยมีคะแนนเสียงนะเกินครึ่งแล้ว 50% ในสภาส่วนพรรคโปรรัสเซียนะ ที่ชื่อ The Left เนี่ยได้ 24% ก็ไม่น้อยนะไม่น้อยพรรคอื่นๆได้อีก7อีก9นะแต่เมื่อคืนเนี่ยฝั่งที่โปรยูเครนโปรยุโรปก็โล่งใจ คือตอนแรกเขากลัวว่ามอลโดวาเนี่ยจะหันไปทางรัสเซียเพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยช่วย <laughs> อีลอน มัสก์นี่เปิดเผยมากนะแต่พี่นาไม่ได้เอาทวิตของแกมานะก็สนับสนุนให้พรรคที่โปรรัสเซียเนี่ยชนะเลือกตั้งนะแต่ว่าไม่ได้ผลนะปรากฏว่านี่เป็นผลอย่างไม่เป็นทางการพรรค PAS นะซึ่งเป็นพรรคโปร EU ชนะการเลือกตั้งในมอลโดวา